ความรักเป็นแรงผลักดัน พร้อมที่จะไปด้วยกัน ในคลิปนี้เน้นการใช้คำสั่งเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างนั้น ติ๊นาพาไปดู ตามมาค่ะ
เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกัน จะไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา
เข้ามาที่แอป capcut บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จากนั้นให้เราไปเอาคลิปวิดีโอที่เตรียมไว้นำเข้ามาค่ะ คลิปวิดีโอนี้มีอยู่ในคอร์ส Inspiration by Template ของครูจีน่าค่ะ และถ้าใครสนใจ พิมพ์สนใจติ๊นายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ต้องตรวจดูก่อนนะคะว่าเป็น9ต่อ16 หรือเปล่า แล้วติ๊กถูกค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะ ให้เราไปเลือกภาพสวยของเรามา1รูปค่ะ คลิกเพิ่ม จากนั้นใช้2นิ้วขยายให้เต็มขอบเฟรมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งมาร์คค่ะ เลือกรูปหัวใจค่ะ แล้วใช้2นิ้วขยายให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าให้เกินขอบเฟรมนะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนให้ตรงใบหน้าค่ะ แล้วสกิดปลายฟุ้งเล็กน้อยเพื่อให้กลมกลืนกับภาพพื้นหลังค่ะ จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วจัดให้พอดี จากนั้นลากรูปเราไปให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ จะเห็นว่ารูปเรายาวกว่าคลิปวิดีโอหลัก ให้เราแตะรูปวิดีโอหลักให้เป็นกรอบสีขาว แล้วแตะที่รูปเราให้เป็นกรอบสีขาว เลือกแบ่งฉาก เลื่อนหาถังขยะลบทิ้งไปค่ะ คลิปวิดีโอหลักและรูปเราก็จะเท่ากันค่ะ แล้วอย่าลืมลบบทส่งท้ายคลิปไปด้วยค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาด้านหน้าคลิปวิดีโอเลยค่ะ ที่บาร์ด้านล่าง Animation ค่ะ แล้วเลื่อนไปทางขวาหาคำสั่งเลื่อนลงค่ะ แล้วปรับ 3.0 ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาที่ 3 วินาทีค่ะ แล้วคลิกย้อนกลับ1ครั้ง แตะเอฟเฟกต์วิดีโอ ในคลิปนี้เน้นคำสั่งเอฟเฟกต์วิดีโอ ดูให้จบทำเป็นแน่นอน เลือกคำสั่งดิสโก้ค่ะ แล้วเลื่อนหาคำว่าสีสัน ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นปรับวัตถุ คลิกภาพซ้อนค่ะ ติ๊กถูก จากนั้นให้เราปรับแก้ค่ะ ความเร็วเป็น0ค่ะ ตัวกรองปรับเป็น 70 ค่ะ แล้วติ๊กถูก แล้วลากเอฟเฟกต์ดิสโก้นี้ไปสุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นเราไปใส่เอฟเฟกต์ตัวที่2กัน ให้เราเลื่อนเส้นสีขาวนี้ไปที่จุด 6 วินาทีค่ะ เลื่อนหาประกายไฟ แล้วเลือกประกาย2ค่ะ แตะวัตถุ เลือกวิดีโอทั้งหมด แล้วติ๊กถูก จากนั้นลากประกาย2ไปสุดคลิปวิดีโอค่ะ แล้วเรามาใส่เอฟเฟกต์ตัวที่3ค่ะ คลิกย้อนกลับ1ครั้ง เส้นสีขาวจะอยู่ที่ตำแหน่ง 6 วินาทีค่ะ แตะเอฟเฟกต์วิดีโอ แล้วเลื่อนหาหัวข้อหัวใจ เลือกน่ารักแบบย้อนยุคค่ะ ติ๊กถูกค่ะ เอฟเฟกต์นี้จะสุดที่ 9 วินาทีนะคะ เอฟเฟกต์ตัวที่ 4 ค่ะ ในคลิปนี้เราจะเน้นคำสั่งเอฟเฟกต์หัวใจกันนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอความรัก ให้เราคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอตำแหน่ง 9 วินาทีนี้ เลือกหัวใจ คลิกหัวใจหนึ่งค่ะ แล้วลากไปที่ 16 วินาทีค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์หัวใจอะไรเพิ่ม ก็เพิ่มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วลองเล่นดูเลยค่ะ ก็จะได้คลิปสวยๆมาโพสต์กันแล้ว ติดตามติ๊นาตัดต่อง่ายๆไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปัน
เธอพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องพร้อมนะ
เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกัน จะไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา